วันนี้มาพบกับ product ใหม่ล่าสุดจากค่าย Focal ที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดี และมีพื้นที่จำกัดตามมาชมกันนะครับว่าคืออะไร สวัสดีครับ ผมนพ QC Car Audio นะครับ วันนี้เราก็จะพามาพบกับ Product ใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย Focal ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับรถที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีนะครับ มาเสริมในย่านความถี่ต่ำแต่ไม่มีพื้นที่ในการติดตั้งนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็มี Product คล้ายๆแนวนี้ออกมาหลากหลายนะครับ อาทิเช่น Bass Box sub หลุมยางอะไหล่หรือว่า sub แบบตู้สำเร็จนะครับ หลายๆตัวก็มีจุดดีและจุดด้อย เรามาดูอย่างตัวแรกนะครับ Bass Box นะครับ Bass Box เนี่ยติดตั้งง่าย มีพื้นที่ขนาดตัวขนาดเล็กนะครับ สามารถซ่อนใต้เบาะได้ หรือวางในตำแหน่งพักเท้าได้ แต่จุดอ่อนของ Bass Box ก็คือไม่สามารถตอบสนองความถี่ต่ำลงได้ลึกเหมือนซับวูฟเฟอร์นะครับ แล้วก็ถ้าติดตั้งในตำแหน่งใต้เบาะยังมีปัญหาเรื่องการสั่นสะเทือนนะครับ ซึ่งทำให้เกิดความรำคาญได้ นะครับ เรื่องของเบสสำเร็จรูปหลาย ๆ ตัวเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันต้องไปวางกินพื้นที่ใช้สอยนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ออกแบบใหม่มาล่าสุดเนี่ย ด้วยขนาดเล็กนะครับที่มีขนาดเพียง 24 เซนคูณ 26 เซนนะครับสูงเพียง 8 เซนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งใต้เบาะทั้งซ้ายและขวาลงได้อย่างสบายๆนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับของตัวนี้ก็คือเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้ได้ออกแบบดีไซน์นะครับให้ซับวูฟเฟอร์เนี่ย direct ออกมาในทิศทางแบบแนวนอนนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องของการสั่นสะเทือนนะครับ และรองรับกำลังขับนะครับ ได้สูงถึง 200 วัตต์ต่อตัว เพราะนั้นก็เพียงพอนะครับที่จะสร้างความถี่ต่ำเนี่ยให้ครบทั้งคันรถนะครับ ได้อย่างสบายๆ iSub Twin เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่นะครับใช้สอยและต้องการคุณภาพเสียงที่ดี โดยตอนนี้เนี่ยเรายังแนะนำเพิ่มเติมก็คือ ตัวนี้สามารถใช้ power amp ขนาดเล็กนะครับของ Focal มาขับ sub คู่นี้ได้โดยตรงเลยนะครับ ก็คือ Focal FD 2.350 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ ต่อตรงกำลังขับที่ 200 วัตต์ต่อ Channel ขับ sub ตัวนี้ได้แบบ match กันลงตัวเลยนะครับ สรุปนะครับ วันนี้เราก็นำเสนออีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากได้เสียงดี แต่ไม่มีพื้นที่ใช้สอย หรือไม่มีพื้นที่ติดตั้งเครื่องเสียง นะครับทาง QC ก็นำผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับจาก Focal แล้วก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะได้รับความนิยมอย่างมากในเวลารวดเร็ว วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ